สำหรับประเด็นข่าวทางราชสำนักไทยที่น่าสนใจในวันนี้ หลังจากการเสด็จออกปฏิบัติพระราชกรณียกิจครั้งล่าสุดของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินี เสด็จไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชและทรงสักการะพระบรมสารีริกธาตุณพระบรมบรรพตภูเขาทอง เนื่องในโอกาสที่กระทรวงวัฒนธรรมจัดงานใต้ร่มพระบารมี สองร้อยสี่สิบ ปี กรุงรัตนโกสินทร์ ณ วัดสะเกษ โดยได้มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเฝ้ารอรับเสด็จเนื่องในโอกาสนี้อีกด้วย และเรื่องนี้เองก็ได้กลายเป็นประเด็นและกระแสที่ฮือฮา เกิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เมื่อทางเพจ Royal World Thailand ได้สร้างปรากฏการณ์ที่สำคัญด้วยการขึ้นแคปชั่นของโพสต์รายงานข่าวของการเสด็จออกปฏิบัติพระราชกรณียกิจในครั้งนี้ของทั้งสองพระองค์ ด้วยการนำเพลงคิมิโนโตะเอามาบรรยายถึงพระราชโมเมนต์ที่ดีๆที่เกิดขึ้นมาในวันนี้อีกด้วย และเรื่องนี้เองจึงทำให้เหล่าบรรดาแฟนพันธุ์แท้ของทางราชสำนักไทยนั้นเขินและยิ้มหวานกันไปตามๆกันเลยทีเดียว อีกทั้งเหล่าชาวดอมต่างก็ได้เข้ามาวิพากษ์วิจารณ์ ถึงบรรยากาศของงานในวันนี้ในทันที ในหลวงท่านดูหนุ่มขึ้นเยอะเลยนะคะท่ารักและอีกคนหายไปไหนนะรออีกคน comeback ค่ะแคปชั่นอ่ะนะคะ ทรงพระเยาว์วัยมากเพคะคุณก้อยหายไปไหนล่ะคะทำไมมีแต่คุณนุ้ย ซึ่งก็เรียกได้ว่าหลากหลายความคิดเห็นและหลากหลายคำวิพากษ์วิจารณ์และหลังจากที่โพสต์นี้ได้ถูกเผยแพร่ออกไปประชาชนชาวไทยหลายฝ่ายเป็นจำนวนมาก ต่างก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นที่แสดงให้เห็นถึงประชาชนชาวไทยในขณะนี้ต่างก็ให้ความสนใจในทุกๆประเด็นที่เกี่ยวข้องกับทางราชสำนักไทยมากยิ่งขึ้น อีกทั้งประเด็นของท่านเจ้าคุณก็ยังคงเป็นประเด็นที่สำคัญที่ประชาชนชาวไทยหลายฝ่ายนั้นต่างก็ยังคงวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะในวันนี้ในสื่อหลายสำนักของทางราชสำนักไทย ก็ได้ออกมาอัปเดตข่าวที่สำคัญเกี่ยวกับท่านเจ้าคุณดังนี้ โดยในเพจพลตรีหญิงเจ้าคุณพระศรีนีนาถพิราชกัลยาณี ก็ได้ออกมาอัปเดตข่าวล่าสุดเจ้าคุณพระศรีนีนาถพิราชกัลยาณียังคงปฏิบัติหน้าที่ ถวายงานการพระราชกุศลและงานด้านอื่นๆที่ทรงมอบหมายให้กำกับดูแลและศึกษาพระปริยัติธรรมแผนกบาลีอยู่อย่างต่อเนื่องรวมทั้งติดตามสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นอยู่ตามปกติ ส่วนที่ได้มีกระแสข่าวลือที่ได้มีการเผยแพร่และส่งต่อกันผ่านทางระบบออนไลน์อยู่ในวงกว้างนั้นขอเรียนว่าเป็นข่าวที่ไม่เป็นความจริงแต่อย่างใด จึงขอให้ผู้ที่ติดตามข่าวสารนั้น โปรดใช้วิจารณญาณ ในการกลั่นกรองในการติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิด และขอความอนุเคราะห์ ในการงดส่งต่อข่าวสารที่ไม่เป็นความจริงให้แก่ผู้อื่น และนอกจากนี้ใน เฟซบุ๊ก ของนายนพดลพรหมประสิทธิ์ อีกหนึ่งในผู้ที่จงรักภักดีต่อราชสำนักไทยมาอย่างยาวนาน โดยหลังจากที่ได้มีกระแสของการวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับการหายเงียบไปของท่านเจ้าคุณอย่างหนัก ผนวกกับการออกมาตั้งคำถามเป็นจำนวนมากจากสังคมไทย โดยวันนี้เขาได้ออกมาอัปเดตถึงข้อมูลข่าวสารของท่านเจ้าคุณดังนี้ มีคนถามว่าเจ้าคุณพระหายไปไหน เจ้าคุณพระอยู่เยอรมัน สุขสบายดี กำลังคร่ำเคร่งกับการศึกษาธรรมะ และเรียนภาษาบาลี ซึ่งเรียกได้ว่ากระแสของการเรียกร้อง อยากเห็นการออกปฏิบัติภารกิจอีกครั้ง ของท่านเจ้าคุณนั้น ยังคงมีมาอย่างต่อเนื่อง โดยคาดว่าอีกไม่นานเกินรอนี้ น่าจะได้เห็นการกลับมาอีกครั้ง อย่างสมฐานะของท่านเจ้า คุณอย่างแน่นอน ซึ่งเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรต่อไป โดยหลายฝ่ายต่างก็ลุ้นกันว่า น่าจะใกล้เวลาอันสมควรได้แล้วนะ คิดถึงท่านเจ้าคุณจังเลย มาต่อกันที่อีกหนึ่งประเด็นข่าวทางราชสำนักไทยที่น่าสนใจในวันนี้ หลังจากที่ เฟซบุ๊ก ของอาจารย์สมศักดิ์เจียมธีรสกุล ได้ออกมาเปิดเผยถึงข้อมูลที่สำคัญ ซึ่งยังคงเป็นข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับองค์ชายทั้งสี่ในรัชกาลที่สิบ โดยเขาได้ออกมากล่าวว่า ผมมานั่งนึกๆดู ความจริงผมว่าลูกชายสี่คนของวชิราลงกรณ์น่าจะกลับมาเมืองไทยได้ เพราะไม่มีเหตุผลอะไรที่ห้ามกลับ เรื่องที่เกี่ยวกับส่วนตัวนั้น ผมไม่เกี่ยวข้องด้วย นี่พูดในแง่ประเด็นที่เป็นสาธารณะ เพิ่มเติม ครั้งสุดท้ายที่มีความพยายามจะกลับ คือเมื่อรัชกาลที่เก้าสวรรคต หนึ่งในลูกชายจะมาขอบวชในงานศพ ซึ่งดูเหมือนกับว่าจะมีเจ้าหน้าที่ห้ามเอาไว้ หรือยังไงนี่ล่ะ และหลังจากที่โพสต์นี้ของอาจารย์สมศักดิ์เจียมธีรสกุลได้ถูกเผยแพร่ออกไป ซึ่งก็แน่นอนว่าเรื่องนี้ยังคงได้รับความสนใจจากประชาชนชาวไทยหลายฝ่ายไม่ใช่น้อย โดยประชาชนชาวไทยหลายฝ่ายต่างก็ได้ออกมาตั้งข้อสงสัยกันว่า ทำไมองค์ชายทั้งสี่ถึงไม่ได้รับพระราชทานอนุญาตให้กลับมาเที่ยวประเทศไทยบ้าง หรือมีปัญหาอะไรเกิดขึ้น ทำไมพวกท่านถึงไม่ได้กลับมาประเทศไทยสักที อีกทั้งพวกท่านก็ไม่ได้มีคดีการเมืองหรือทำผิดอะไรแต่อย่างใด และเรื่องราวทั้งหมดขององค์ชายทั้งสี่ก็ได้กลายเป็นเรื่องราวที่ถูกปิด และไม่มีการเปิดเผยออกมาให้สาธารณชนได้รับรู้ ซึ่งก็มีเพียงแต่ข่าวลือที่ได้มีการบอกต่อกันมาเพียงเท่านั้น ว่าทำไมองค์ชายทั้งสี่ถึงกลับมาเยือนประเทศไทยไม่ได้ และในขณะนี้เวลาก็ผ่านไปเกือบจะสามสิบปีแล้ว แต่เรื่องราวและคำถามเหล่านี้ก็ยังคงวนเวียนอยู่ร่ำไป หลายคนอาจจะทราบกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วว่า ในช่วงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ที่ผ่านมา ในหลวงรัชกาลที่สิบ กับหม่อมสุจาริณีวิวัชรวงศ์ ได้มีช่วงเวลาแบบครอบครัวอันแสนหวานชื่นสุดอบอุ่นกับพระโอรสทั้งสี่พระองค์และพระธิดาอีกหนึ่งพระองค์ และหลังจากนั้นได้ไม่นานก็ได้มีกระแสข่าวลือถึงความขัดแย้งภายในครอบครัวอย่างหนัก ผนวกกับสมเด็จพระพันปีหลวงไม่ทรงปลื้มใจในลูกสะใภ้คนนี้สักเท่าไหร่นัก เพราะผู้ที่จะเข้ามาสืบทอดราชบัลลังก์เป็นรัชทายาทในรัชกาลที่สิบเอ็ดนั้นจะต้องเป็นขัตติยนารีเลือดสีน้ำเงินเพียงเท่านั้น และหลังจากที่ได้มีข่าวลือถึงความแตกร้าวในครอบครัวออกมาเป็นระยะระยะไม่นานนักก็ได้ทราบความว่าในหลวงรัชกาลที่สิบทรงอย่าขาดกับหม่อมสุจาริณีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยได้มีประกาศฉบับที่สำคัญติดรอบวังสนามบินน้ำนนทบุรีว่าเธอนั้นคบชู้สู่ชายและไม่จงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์โดยได้มีใบปลิวแจกจ่ายออกมาให้ประชาชนชาวไทยได้รับทราบกันเป็นจำนวนมาก โดยหม่อมสุจาริณีวิวัชรวงศ์ได้พาท่านชายทั้งสี่ไปประทับในประเทศอังกฤษโดยได้มีพระราชบัณฑูรผ่านทางเอกอัครราชทูตว่าให้ใช้นามสกุลวิวัชรวงศ์ซึ่งเป็นนามสกุลพระราชทานใหม่ และเป็นการถอดฐานันดรศักดิ์จากหม่อมเจ้าออกในทางพฤตินัย ถึงแม้ว่าจะไม่เคยมีประกาศใดๆลงในราชกิจจานุเบกษาก็ตาม อดีตท่านชายทั้งสี่และมารดาได้พำนักอยู่ในอังกฤษก่อนที่จะย้ายไปสหรัฐอเมริกาอย่างถาวรด้วยการดำรงชีวิตอย่างสามัญชนคนธรรมดาอย่างเต็มตัว จากที่เคยมีข้าราชบริพารคอยถวายงานรับใช้มาโดยตลอด แต่สุดท้ายก็ต้องมาใช้ชีวิตแบบพึ่งพาตัวเอง ดำรงตนเลี้ยงชีพด้วยตัวเองมาโดยตลอด เวลาผ่านไปเกือบสามสิบปีแล้วเรื่องราวของท่านชายทั้งสี่ก็ยังคงอยู่ในแวดวงสนทนาของผู้คนชาวไทยอยู่ร่ำไป สารพัดข่าวลือที่ได้กระพือออกมาในทุกรูปแบบ ตื้นลึกหนาบางแท้จริงแล้วไม่มีใครทราบได้ เพราะทางราชสำนักไทยก็ไม่เคยออกมาชี้แจงแถลงไขถึงเรื่องนี้ให้ประชาชนชาวไทยได้รับทราบถึงความจริง ท่านชายทั้งสี่ได้ดำรงชีพอย่างปุถุชนคนธรรมดาที่เพียบพร้อมไปด้วยการศึกษาทั้งวัยวุฒิและคุณวุฒิ ที่ดีเลิศประเสริฐศรีเพียบพร้อมในการกลับมาขับเคลื่อนและพัฒนาประเทศไทย แต่ถึงอย่างไรก็ตามท่านชายทั้งสี่ก็ยังไม่ได้รับพระราชทานอนุญาตให้กลับมาเยือนประเทศไทย และสิ่งที่จะสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจนก็คือ จะมีเพียงคุณอ้วนจุฑาวัฒน์และคุณอินวัชวีเพียงเท่านั้นที่ปิดตัวออกจากโลกสาธารณะ และไม่มีสัญญาณว่าท่านทั้งสองนั้นอยากจะกลับมาเยือนประเทศไทยแต่อย่างใด ซึ่งคนนอกแทบจะไม่ได้รับทราบข่าวคราวของท่านทั้งสองคนเลย มีเพียงแต่คุณอ้นวัชเรศรและคุณอ่องจักรีวัฒน์เพียงเท่านั้นที่ได้ออกมาปรากฏตัวออกสื่อและมีบทบาทที่สำคัญเกี่ยวกับเมืองไทยอย่างต่อเนื่อง โดยคุณอ่องจักรีวัฒน์ซึ่งในปัจจุบันเป็นนายแพทย์ โดยท่านได้ออกมาให้ความรู้ทางด้านต่างๆ ทางสื่อสังคมออนไลน์อยู่เป็นประจำ คุณอ้นวัชเรศรที่ดูเหมือนจะเป็นคนเดียวเพียงเท่านั้นที่มีบทบาทที่โดดเด่นและออกสื่ออยู่เป็นประจำ โดยท่านมักจะออกมาร่วมทำกิจกรรมเพื่อสังคมไทยที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทย คุณอ้นมีอาชีพเป็นทนายความก็จริง และเมื่อมีโอกาสท่านก็มักจะออกไปร่วมทำกิจกรรมกับคนไทยในสหรัฐอเมริกา ไม่ว่าจะเป็นงานบุญกุศลต่างๆ ถึงแม้ว่าในขณะนี้จะมีกระแสทางด้านบวกและด้านลบในการออกมาแสดงตัวตนอย่างชัดเจนของท่านอ้นกันอย่างล้นหลามผนวกกับสารพัดคำวิพากษ์วิจารณ์ถึงความต้องการกลับมาเยือนประเทศไทย ตระกูลวิวัชรวงศ์ได้กลายเป็นลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นไปเสียแล้ว ถึงแม้ว่าสายใยรักในครอบครัวนั้นจะแตกสะบั้นและถูกตัดขาดออกไปก็ตาม โดยไม่ทราบถึงเหตุผลที่แท้จริง แต่ถึงอย่างไรก็ไม่สามารถที่จะปฏิเสธถึงความเป็นหน่อเนื้อเชื้อกษัตริย์ได้เลย เพราะฉะนั้นท่านชายทั้งสี่จึงได้ถูกเชื่อมโยงถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยอยู่เนืองๆผนวกกับสถานการณ์และความนิยมอันเสื่อมถอยของสถาบันพระมหากษัตริย์ไทย และการออกมาพรีเซนต์ตัวเองผนวกกับการออกตัวแรงของท่านอ้นจึงทำให้ประชาชนชาวไทยหลายฝ่ายนั้นมองว่าท่านนั้นอยากจะกลับมาสู่จุดเดิม อีกทั้งท่านอ้นยังได้รับแรงสนับสนุน จากกลุ่มรอยัลลิสชาวไทยอย่างเต็มที่ ในการหนุนให้กลับมาช่วยแบ่งเบาภาระของทางราชสำนักไทยอย่างชัดเจน ถึงแม้ว่าในโลกความจริงนั้นจะโหดร้าย โอกาสกลับไทยแทบจะเป็นศูนย์ ผนวกกับทัศนคติทางด้านลบของประชาชนชาวไทยในขณะนี้ที่มีต่อองค์พระมหากษัตริย์ เยาวชนคนรุ่นใหม่เป็นจำนวนมากต่างก็ได้ออกมาประท้วง อีกทั้งกระแสของการเรียกร้อง ให้มีการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ นั้นก็ยังคงมีมาอย่างต่อเนื่อง และเรื่องนี้เองก็ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของเหตุผลที่ได้มีการเชื่อมโยงที่ได้ส่งผลถึงการกลับมาเยือนไทยของท่านชายทั้งสี่อีกด้วย อีกทั้งก็ยังได้มีการวางตัวและกำหนดเอาไว้อย่างชัดเจนแล้วว่า ผู้ที่จะสืบทอดเป็นองค์รัชทายาทในรัชกาลต่อไปนั้น จะต้องเป็นขัตติยนารีเลือดสีน้ำเงินเพียงเท่านั้น และการกลับมาของท่านชายทั้งสี่นั้น อาจจะทำให้ราชบัลลังก์นั้นสั่นคลอน ซึ่งก็อาจจะเป็นได้ และเรื่องนี้จะเป็นอย่างไร ซึ่งก็คงจะต้องติดตามกันต่อไป และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้